นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่มาที่หาดในยางแล้วมีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอด้วยนะฮะจริงๆเนี่ยผมก็เป็นคนที่นี่นะฮะแต่ว่า นานมากแล้วที่ไม่มีโอกาสได้มา เดินชิลๆริมหาดแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าจะเห็นด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นน้ำคลองนะครับซึ่งน้ำคลองนี้เนี่ยตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็มาเล่นน้ำคลองกันบริเวณนี้นะครับแต่ว่าลักษณะน้ำคลองเนี่ยสมัยก่อนมันก็จะกว้างๆกว่านี้หน่อยนะฮะตอนนี้น้ำคลองก็ แคบลงมากว่าเดิมเยอะเลยนะฮะเพราะว่า สภาพการเปลี่ยนแปลงของ สถานที่นั่นเองนะฮะทรายก็ไม่เหมือนเดิมการพัดพาของน้ำมันก็เปลี่ยนไปนะครับก็เลยทำให้ลักษณะของคลองเนี่ย มันมีความแคบที่ต่างจากเมื่อก่อนมากเลยนะฮะ แต่สีน้ำก็เหมือนเดิมนะเมื่อก่อนน้ำก็เหลืองๆแบบนี้แหละเดี๋ยวนี้ก็ยังเหลืองเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ถือว่าหาดในยางเป็นหาดที่สวยมากๆอีกวันหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าเป็นวันที่แดดดีมากนะฮะฟ้าโปร่งแล้วก็ทำให้เราได้เห็นพระอาทิตย์ตกที่สวยงามนะครับใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวก็แวะมาเที่ยวที่หาดในยางได้เลยนะครับก็จะเห็นเครื่องบินขึ้นลงตลอดเวลานะฮะเพราะว่าอยู่ใกล้กับสนามบินนั่นเองนะฮะ